ในช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปกันที่จังหวัดลำพูนกันหน่อยค่ะ วันนี้เนี่ยมีบรรยากาศนะคะของกระทรวงวัฒนธรรมเปิดชุมชนยนต์วิถีเยือนถิ่นปกากยอค่ะ สัมผัสอัตลักษณ์วิถีชุมชนคุณธรรม ที่วัดพระพุทธบาทห้วยต้มจังหวัดลำพูน ที่นี่จะเป็นอย่างไรบ้างติดตามได้จากคุณแซคธาราวุฒิค่ะ
ครับขอบคุณครับทั้งสองท่านครับนำทุกท่านนะครับมายังบริเวณลานวัฒนธรรมสร้างสุขครับวัดพระบาทห้วยต้มจังหวัดลำพูนครับโดยขณะนี้นะครับก็มีการแสดงเปิดพิธีเปิดชุมชนเที่ยวชุมชนยนต์วิถีจังหวัดลำพูนครับเราไปดูภาพบรรยากาศสดๆพร้อมๆกันครับ คุณผู้ชมครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับเป็นชุดการแสดงที่น้องๆทั้งสิบสองคนนะครับจากโรงเรียน วัดบ้านห้วยต้มนั้นได้ ทำการแสดงนะครับในชื่อชุดระบำชาวเขาครับซึ่งเป็นการแสดงที่เกิดจากแนวความคิดการสร้างสรรค์ของคุณครูสมพันธ์โชตนาครับที่ท่านได้พบเห็นการแสดงขับร้องฟ้อนรำของชาวเขาที่มีการละเล่นในชนเผ่าเนื่องในวันขึ้นปีใหม่หรือที่เรียกว่า กินวอนะครับโดยมีการนำท่ารำหรือว่าท่าเต้นของชาวเผ่าต่างๆมาผสมผสานเข้าด้วยกันครับทำให้การแสดงชุดนี้นั้นมีท่ารำท่าเต้นผสมผสานกันระหว่างชาวเขาเผ่าต่างๆโดยท่าทางที่แสดงออกถึงความสนุกสนานเร้าใจครับและโดยเหตุนี้เองนะครับจึงทำให้การแสดงชุดนี้นั้นเป็นที่ประทับใจแก่ผู้ชมเป็นจำนวนมากครับ โดยในวันนี้นะครับนางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมได้เดินทางมาเป็นประธานการเปิดชุมชนยนต์วิถีชุมชนคุณธรรมวัดพระบาทห้วยต้มจังหวัดลำพูนครับซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในสิบสุดยอดชุมชนยนต์วิถีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นโดยมีพระอธิการอ่อนแก้วชยเสโนเจ้าอาวาสวัดพระบาทห้วยต้มนะครับและพระครูอุปถัมภ์สังฆกิจรองเจ้าคณะอำเภอลี้รองเจ้าอาวาสวัดพระบาทห้วยต้มรวมถึงนายสันติธรยิ้มละไมท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนครับรวมถึงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาทรายผู้นำชุมชนคุณธรรมวัดพระบาทห้วยต้มผู้นำท้องถิ่นชาวบ้านนั้นมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งนะครับโดยได้มีพิธีเปิดงานด้วยการหมุนเกอหะหรือว่าเครื่องปั่นฝ้ายครับแสดงเป็นสัญลักษณ์อัตลักษณ์หนึ่งเดียวของที่นี่นะครับโดยคณะของกระทรวงวัฒนธรรมยังได้มีการร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรข้าวเหนียวพระสงฆ์จำนวน ยี่สิบ รูปด้วยกันตลอดจนมีการเวียนเทียนรอบวิหารรอยพระบาทกราบนมัสการรอยพระพุทธบาทส่งน้ำรอยพระพุทธบาทตลอดจนเยี่ยมชมภาพจิตรกรรมฝาผนังประวัติการสร้างวัดพระพุทธบาทห้วยต้มด้วยนะครับจากนั้นครับทางคณะวัดกระทรวงวัฒนธรรมนั้นก็ได้มีการแวะเยี่ยมชมข่วงวัฒนธรรมชมการสาธิตภูมิปัญญาท้องถิ่นชิมอาหารพื้นบ้านช็อปสินค้าและก็ผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมของชุมชนครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังได้เยี่ยมชมนิทรรศการวิถีชีวิตปกากยอในอดีตศูนย์วิจัยงานหัตถกรรมบ้านห้วยต้มครับแล้วก็มีการสาธิตการทอผ้าด้วยกี่เอวหรือวิถีปกากยอรวมถึงมีการกราบนมัสการพระมหาเจดีย์ศรีเวียงชัยเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยครับ
ขอเป็นกำลังใจแล้วก็แสดงความยินดีให้กับชาวชุมชนนะคะ วัดพระพุทธบาทห้วยต้มนะคะอำเภอลี้จังหวัดลำพูนแห่งนี้ด้วยนะคะ
พูดถึงเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะคะที่ได้รับเลือกเป็นหนึ่งในสิบ
ค่ะถ้ามาลำพูนแล้วสิ่งแรกเลยที่เรานึกถึงก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของวัดวาอารามต่างๆนะคะซึ่งมีประวัติศาสตร์ยาวนานมีความงดงามมีเรื่องเล่าที่น่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นเมืองของพระอริยสงฆ์ต่างๆที่ที่นี่นะคะและนอกเหนือจากนี้ค่ะความเป็นอัตลักษณ์ของชุมที่นี่ไม่ว่าจะเรื่องของเทศกาลประเพณีนะคะเทศกาลโคมหรือแม้กระทั่งเรื่องอาหารผลิตภัณฑ์ชุมชนเองเนี่ยต้องบอกว่าไม่น้อยหน้ากว่าจังหวัดอื่นๆเลย
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันนะครับในส่วนของทางด้านนายสันติธรยิ้มละไมท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนั้นก็ได้มีการบอกเล่าประวัติชุมชนคุณธรรมวัดพระบาทห้วยต้มซึ่งถือได้ว่าได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในสิบสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ โดยคุณโดยชุมชนคุณธรรมวัดพระบาทห้วยต้มนะครับถือว่าเป็นชุมชนกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงปากากยอนับถือศาสนาพุทธตามวิถีครูบาชัยยวงศาพัฒนาอย่างเคร่งครัดนะครับแล้วก็มีการรับประทานอาหารมังสวิรัติไม่ทานเนื้อสัตว์รวมทั้งยังคงดำเนินชีวิตตามวิถีกะเหรี่ยงดั้งเดิมโดยใช้ภาษาปากากยอในการสื่อสารภายในชุมชนด้วยนะครับและที่สำคัญก็มีเอกลักษณ์ในเรื่องของการแต่งกายและก็มีการพักอาศัยยังคงเป็นบ้านเรือนแบบโบราณโดยเฉพาะในหมู่บ้านน้ำบ่อน้อยซึ่งถือว่าเป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงโบราณซึ่งเป็นพื้นที่ที่ทุกครัวเรือนนั้นยังคงดำเนินชีวิตตามวิถีกะเหรี่ยงดั้งเดิมด้วยครับ
ต้องเรียนว่าห้วยต้มนี่เป็นชุมชนขนาดใหญ่นะฮะสองหมื่น กว่าคน แล้วก็ต้องถือว่าเป็นน่าจะที่แรกของประเทศไทยที่ ทานเจ ทั้งหมู่บ้าน แล้วก็ยังมีอยู่อีกหนึ่งหมู่บ้าน นะครับซึ่ง ไม่ใช้ไฟไฟฟ้า นะพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านน้ำบ่อน้อย นะฮะไม่ไม่ประสงค์ใช้ไฟฟ้าคืออยากอยู่แบบกับธรรมชาติก็ก็อยู่ในที่นี่เหมือนกันอยู่ในเขตของตำบลนาทราย
นอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมครับชุมชนแห่งนี้ไม่ควรพลาดที่จะ มาชิมนะครับในส่วนของอาหารที่ต้องมาถึงไม่ว่าจะเป็น ตะกระเปาะนะครับหรือว่าข้าวเบอะเป็นอาหารหลักของชาวปากากยอมุ้ยและก็ชูหรือว่าน้ำพริกดำตะจือทีหรือว่าแกงเย็นเอาไว้ทานดับร้อนแทนน้ำแข็งนะครับก็ทำให้รู้สึกสดชื่นแล้วก็มีการนิยมรับประทานกันในช่วงหน้าร้อนนี้เองนะครับและนอกเหนือจากนั้นนะครับชุมชนแห่งนี้ยังคงมีเทศกาลประเพณีที่ให้ทุกคนได้รวมตัวกันสร้างความสัมพันธ์ที่ดีร่วมกันทั้งปีนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศกาลเปลี่ยนผ้าครูบาเจ้าชัยวงศาพัฒนาเป็นงานประเพณีเปลี่ยนผ้าคลองสรีระทิพย์หลวงปู่ครูบาชัยยวงศาพัฒนาครับได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีรู้คุณแด่หลวงปู่รวมถึงพิธีส่งน้ำรอยพระพุทธบาทซึ่งก็จะจัดขึ้นนะครับในวันที่ขึ้นวันที่สิบห้าค่ำเดือนประมาณเดือนมิถุนายนนี้เองนะครับของทุกปีเพื่อกราบขอขมารอยพระพุทธบาทและก็ครูบาทุกพระองค์ คุณผู้ชมครับนี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับสำหรับการเปิดงานเที่ยวชุมชนยนต์วิถีณวัดพระบาทห้วยต้มจังหวัดลำพูนครับส่วนพื้นที่ต่อไปครับเราจะเดินทางไปที่จังหวัดราชบุรีนะครับส่วนจะเป็นชุมชนใดนั้นต้องห้ามพลาดเลยทีเดียวครับและนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ขอบคุณ